สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV กันอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับก็ นะอันนี้ข่าวอัปเดตนะตอนนี้นักเตะหลายคนนะ นักเตะไทยในนักเตะไทยลีกในลีกหลายคนนะก็ตอนนี้ก็ว่างงานกันนะครับเพราะว่าไม่ได้ หลังจากมีสถานการณ์โควิด -19 อะไรเงี้ยก็เลยทำให้ฟุตบอลก็ไม่ได้แข่งเนาะก็มีหลายคนที่ก็ไปทำอาชีพเสริมนะแต่อันนี้นะครับ AK9 นะฮะ AK9 อันนี้มาอัปเดต AK9 บ้างนะ ก็ โอ้ เป็นเสี่ยลุงลงเขาเรียกว่าลงทุเรียนหรือเปล่าเป็นเสี่ยขายทุเรียนอัตตาเฮ้ยอันนี้ดีนะผมมองว่าอย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างที่ดีนะว่า นักเตะ พอ คือนักเตะอายุการทำงานอ่ะมันสั้นมากเพราะว่า ช่วงที่กอบโกยเงินอ่ะก็ควรที่เก็บเงินใช่ไหมแล้วก็บั้นปลายชีวิตก็คือต้องมีอาชีพเสริมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมว่ามองเป็นตัวอย่างที่ดีว่า ถึง จะเลิกค้ายังค้าแข้งอยู่หรือว่า จะโรยราฟอร์มจะโรยราไปแล้วหรือว่า จะแขวนสตั๊ดแล้วเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาเรื่องด้านการเงินเพราะว่าเขาเอาเงินตรงเนี้ย ไปกระจายความเสี่ยงโดยการลงทุนทำนู่นนี่นั่นอันนี้โอ้โหแม่งแจ่มเลย AK9 อดิศักดิ์ ไกรษรนะครับผมก็ผันตัวมาขายทุเรียนออร์แกนิกออนไลน์ จากสวนตัวเองที่ระยอง มีสวนของตัวเองด้วยนี่แจ่มเลยอะท่านผู้ชม นะ ก็ เจ้าก๊อฟนะครับอดิศักดิ์ ไกรษรอดีตกองหน้าทีมชาติไทยเจ้าของฉายา AK9 นะที่ ปัจจุบันนะครับผมค้าแข้งอยู่กับสโมสรการท่าเรือ FC อาศัยช่วงเวลาที่ฟุตบอลอาชีพหยุดการแข่งขัน ในช่วงที่แพร่โรคหาต้น โควิดอันนี้แหละนะครับผมก็เตรียมนะครับเปิดขายทุเรียนออนไลน์โดยเป็นสวนของก๊อฟเองนะครับเจ้าก๊อฟเองที่ระยองครับใช้ชื่อว่า Durian by AK9 แม่งผมว่ามีคนไปซื้อเยอะแน่เลยเพราะว่าด้วยเป็นบิ๊กเนมอดีตนักเตะทีมชาติเฮ้ยอันนี้ มันเป็นทุเรียนของก๊อฟ AK9 เว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะมัน ก็จะทำให้แบบว่าธุรกิจเดินหน้าไปได้ อีกพ่อมีคนรู้จักแล้วไงนะครับมันก็ทำให้เป็นทุเรียนหมอนทองชั้นดีแม่งผมเป็นคนชอบกินทุเรียนด้วย เรื่องของเรื่องอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวผมมารีวิวแล้วมาสั่งทุเรียนของอดิศักดิ์ ไกรษรแล้วมารีวิวให้ท่านผู้ชมด้วยว่ะเดี๋ยวรอก่อน รอเปิดขายกันเว้ยกูจะไปซื้อไปอุดหนุนหน่อยนะฮะก็เป็นทุเรียน AK9 นะฮะทุเรียนหมอนทองชั้นดีด้วยแม่งหมอนทองด้วยแม่งของโปรดผมเลยนะเกรดพรีเมียมออร์แกนิกนะครับไม่ป้ายยาเร่งสุก การันตีความอร่อยโอ้โหแม่เจ้า ทุกกล่องที่ออเดอร์ในรอบแรกแถมลายเซ็นนะครับผมสุดพิเศษ ทุกกล่องโอ้โหแม่เจ้าท่านผู้ชม ได้ลายเซ็นด้วย นะฮะท่านผู้ชมใครเป็นคอทุเรียนนะครับคอทุเรียนนะครับและแฟนคลับของ AK9 นะไม่พลาดนะครับสำหรับ แฟนบอลนะครับท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปติดตามใน IG Durian by AK9 ได้นะครับ ไม่รู้ว่าสุกหรือยังนะเฮ้ยมีเขามาขายแล้วนี่ เอามาขายแล้วนี่ เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวแม่งกูไปซื้อล็อตแรกได้ลายเซ็นด้วยนะ ได้ลายเซ็น AK9 ด้วยนะ เฮ้ย เดี๋ยวผมค่อยเข้าไปดูอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูเดี๋ยวผมขึ้นกราฟิกให้เนาะ Durian by AK9 เนี่ย ว่าเป็นยังไงนะ โอ้โหแม่เจ้าเฮ้ยอันนี้หัวการค้าผมว่าดีดีดีนี่แหละไม่ต้องไปเล่น อะไรที่ฉาบฉวยให้ไอเหมือนนักเตะคนนั้นอะที่เราไม่รู้อะนั่นอะที่หายจ้อยแล้วก็ไปโผล่อีกทีมนึงนั่นอะเอาเงินไปใช้อะไรผลาญไปใช้อะไรเยอะแยะใช่ไหมนี่ดิเป็นตัวอย่างที่ดี ในการเอาเงินไปหมุนไปแบบว่าใช้ลงทุนกระจายความเสี่ยงใช่ไหมฮะ นะครับผมโอเคครับก็ไปติดตามนะใครที่อยากกินคอทุเรียนแม่งนี่ผมนี่ ทุเรียนแม่งของโปรดผมเลยทีเดียวนะ นะเดี๋ยวต้องไปลองต้องไปโดนซะหน่อยต้องไปโดน AK9 ซะหน่อยนะโอเคครับลาท่านผู้ชมกันครับสวัสดีครับ